อืมฟูกุ ให้น้องดูดนมเหรอครับอืม คนท้อง โตเป็นเด็กโข่งแล้ว ยังดูดนมพี่ฟูกุอีกเหรอฮะ ฮะ คนท้อง คนท้อง คนท้องโอ้ย โอ้ย พอแล้วตัวใหญ่เริ่มเติมแล้วเนี่ยฮะ ตัวใหญ่เริ่มเติมแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่เอาหนูจะดูเหรอหนูจะดูเหรอโอ้ตัวจะเท่าพี่ฟูกุอยู่แล้ว ฟูกุ ฟูกุ ใจดีจังเลยล่ะฮะ หืม ตุ๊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  อืมไอ้คนช้าง คนช้างพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ให้ดูแล้วไม่ให้ดูแล้ว นี่ไม่ให้ดูแล้ว ไม่ให้ดูแล้ว นมเปียกหมดแล้วนี่ นมเปียกหมดแล้วนมเปียกหมดแล้วเนี่ย <laughs> นมเปียกหมดแล้ว อู้ อุ้ยอุ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วอุ้ย ฟังที่ไหนแล้วเนี่ยฟังที่ไหนแล้ว ตัวดี ตัวดีจิ้มตรงเลยจิ้มตรงเลย